โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา 1-2 กับศรรามอีกเช่นเคยนะครับ EP ที่ 3 แล้วนะทุกคน วันนี้เราก็มากับ RUOK นะทุกคน แล้วก็ RUOK นี่เป็นตัวปลอมนะครับทุกคนครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เรามาปลอมตัวนะครับผม คนนี้บาวันผมเพื่อนผม RUOK นะทุกคน ก็ไปดูกันดีกว่าผมว่าเป็นยังไงนะครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีคำหยาบคายต้องขออภัยด้วยนะครับ
พี่ผม FC พี่ศรรามครับผมอยากบอกว่าอยากดูสนีเย็ดลิโก100คนจนรูหีบานจนโหนกยุบอะครับ
โอ้ ยมึงก็มาอยู่ดิครับ จนโหนกยุบแม่มึงก็มาดูดิเวนมึงมาดูใกล้ๆส้นตีนกูหน่อยมา
กรุณาอย่าตาเหลือก
เฮ้ย
ข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยใครวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเน็ตกูหลุดเน็ตกูค้างเป็นเหี้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยแขนโอ้กูแขน ลิศไอ้ศรรามมันเริ่มพังอาด เฮ้ย เฮ้ย ไอ้1 1 1 1ก็พอมั้งเฮ้ย1 1เอา แล้วมึงไม่กดล่ะ ใจเหรอวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใช่เหรอตัวจริงเหรอวะ ไอ้เหี้ยนี่มันอยากโดนเปิดกระบาลเหรอวะโอเคน้อง
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
ลากู
เศษ 16,237,016 ส่วน 111 ขอโทษครับลูกพี่ราม
ไม่เป็นไรน้องอย่าผิดคำสองก็พอพี่ไม่ชอบ
พี่ศรรามกับ MKK ไหมครับ
เฮ้ย2-1เลยเหรอ อุ้ยแม่งเกมยากเนาะ เฮ้ย2 เม็ดเลยอะ ลงหนึ่ง ลากู ยาว เย้บี ลากูลงหนึ่งแล้วนะลงหนึ่งแล้วนะ ห้ามจุ่มน้ำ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 ล่วง ล่วง ไอ้ศรรามมันเอาตึงยากูเย้บี เย้ เฮ้ยสเต็ปอลิเกเตอร์ ไอ้ศรรามมันพังอาดล่วงหนึ่ง ล่วงสอง
Double kill.
พี่ขอเวลาอีก2 ปี เพื่อฝึกพัฒนาฝีมือ ลากูเกือบน็อก หุยแม่งไม่น่าไหวติงเลยว่ะไอ้เหี้ย มือเป็นไรวะ เอ้ย ไอ้วอลไม่ติด เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอามาเอาสามศพกูเอาโอ้ยแม่มินน่ะไอ้เหี้ยมันมินกูอ่ะ ช่วงหนึ่งกระบาลโยก มาเด้ ไอ้เหี้ยเนี่ยโดนกูยิงปากกูจะยิงปากมันนะ ระยะจูบหวังผลไม่สอนลามึงไหว มึงไหว กูเชื่อตัวมึง เด็กๆเขาเชียร์มึงอยู่ หัวใจมารัวๆหวยแม่งมือเป็นเหี้ยอะไรวะแม่ง มืออย่าสั่นดิมืออย่าสั่นมืออย่าสั่นนี่
มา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 หานิโกรเรวสุนี
มาหาแม่มึง เรื่องหนึ่งระบาลโยกระยะจูบเผาขน อีกตัวหนึ่งฝั่งซ้าย ทิศทางไม่มี ด้านหน้าเจอร่วง
Double kill.
เมาหลอน ออกมาแล้วจ้าลวงหนึ่งมาดิไปกันไปเลยไปกันไปเลยเราเปิดเอา เฮ้ย โอ้ เอา ยังไม่เข้าหัวแล้วนะเอาโอ้โหไม่กันโอ้ยไอ้กูจะแตก เอาโดนหน้าตัว เอากูตายกูโดนหน้าตัวแตก เฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้ยันแม่แม่งเข้าหัวแล้วนะเว้ยเฮ้ยมึงจะชุบกันหาแม่มึงเหรอมึงจะชุบกันหาแม่มึงเหรอวะ มึงจะชุบกันทำไมเฮีย หมาสี่แม่มึงมาเกิดหรือไงวะหมาสี่แม่มึงมาเกิดหรือไงวะเฮ้ยเกิน
สุนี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 สออุนออีมาไอมามามาไอ
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วมึงไม่ใช่แล้วไอ้สอนราม มึงเกินไปแล้ว มึงเหนือคำปีศาจเหนือคำบรรยายมึงเกินไปแล้ว มาโอ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้สอนราม
First blood.
ก๊อฟมาลีเด็กน้อยอยากดังขี้ก๊อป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 กออปอมามามา FC ครับจากคนจากผัวใหม่อีสุ
มึงจะตัวกูทำไมวะ
5 5 5 5 5 5 5 5
มึงไหว มึงมา
First blood.
วิญญาณแม่กัน พี่รามหนูเป็นกำลังใจให้ไม่ต้องไปคณะพวกที่ด่าเขา
แม่มันเห็นกูเป็นอะไรวะเฮ้ย แม่งเอ้ยไม่อยากตายว่ะ
ร้องไปเรื่อยลูกอีดอกสุนีหีดำเม่นหีก็เหม็นยังมีลูกหมองพิการอีก
ลองแม่มึงอะ โอเคครับโอเคครับ ลงหนึ่งกระบาลล่อง มาเลย มาเลย พลาดละ มึงพลาดแล้วมึงทิ้งปืนนี้ให้กูอ่ะ เฮ้ยเอาห้ามจุดดิเอา ลวงอีกหนึ่งหัวแตก680อุ้ยข่วยเอ้ยไม่อุ้ยเอากูแตกได้ไงอ่ะ โอ้
ผมสุนีขายหีข้างทาง 5 5 5 5 5 5 5 5 5
ย มึงจะด่ากูกันทำไมวะ เอ็น มึงจะด่ากูกัน มึงจะด่ากูกันทำไม อีเหี้ย อุ้ย
ครับพี่ราม พี่ฟุกบอกให้มา
พี่รามปิด stream หนีทำไมพี่รามหลู
พี่ฟุกบอกให้ผมมา
ใช่พี่
คุยกับพี่ฟุกก่อนนะพี่ฟุกให้ผมมาเกียร์
เออพี่
ไปคุยแม่มึงอ่ะเดี๋ยวกูเคลียร์พวกมึงสองตัวเดี๋ยวกูนัดจบ มึงโดนกูชีวิต
เอาวะ
โอ้พี่ฟุกเขาให้ผมมาเขาให้ 200 อ่ะให้พี่อ่ะ
จริง แม่มึงไอ้ฟัด มึงไม่ต้องพูดหรอกมึงไม่ต้องพูดเดี๋ยวมึงเจอกูชีวิตจริง
เออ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 
เนี่ย โอเค
พี่ฟังเขาเอ้ยพี่ฟุก
พี่ฟุกแม่มึงอะพี่ฟุกแม่มึงอะ